พ่อจะทำเสน่ห์เล่ห์กลให้ข้าหรือ
ใช่ ทำเสน่ห์ เสน่ห์เล่ห์กล แต่การทำเสน่ห์คราวนี้ มันไม่ใช่เพียงพิธีธรรมดา มันจะร้ายกาจยิ่งกว่า เพียงแต่เอ็งเติมความขลังให้มัน วันใดที่เอ็งเลี้ยงมันจนเชื่อฟัง เอ็งจึงจะสามารถใช้เลือดของมันมาผสมกับว่านนางครวญเพื่อทำเสน่ห์ เสน่ห์นางครวญ เสน่หาที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต
แลกด้วยชีวิตหรือ
ใช่ แลกมาด้วยชีวิต มันอยู่ที่เอ็งแล้วไอ้งามตา ว่าเอ็งจะทำหรือไม่ คืนนี้ข้าแค่สวดเรียกวิญญาณพวกผีป่า ให้มันมาสถิตอยู่ในน้ำมันพายรวมกับผีเดิมที่มีอยู่แล้ว วันรุ่งก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เอ็งจงเร่งนำว่านนางครวญ ทาให้ทั่วตัว
ว่านางครวญ มันอยู่ที่ใดล่ะพ่อ
ข้าบดละเอียดไว้ให้เอ็งแล้ว มันถูกผสมกับใบรักซ้อน ปะปนน้ำมันเสน่ห์เข้าไป เอ็งใช้ถูทั่วทั้งตัว และเอ็งจงนึกถึงใบหน้าของผู้ที่เอ็งต้องการจะให้มาเสน่หาด้วย เอ็งจงนึกถึงใบหน้ามันให้มากๆ
แค่นี้เองหรือพ่อ
ยัง ภายในคืนพรุ่งนี้ เอ็งต้องหาหญิงสาวบริสุทธิ์มาทำพิธีสังเวยอาคม
สังเวย เราต้องฆ่าคนหรือ
ใช่ เราต้องทำให้มันตายช้าๆอย่างทรมาน ให้มันร้องคร่ำครวญให้มาก ยิ่งมันร้องคร่ำครวญมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเพิ่มความกำหนัดให้กับผู้ที่ต้องการจะให้มาเสน่หาเท่าทวีคูณ
แล้วศพมันล่ะพ่อจะทำเช่นไร
เดี๋ยวข้าจะหาวิธีกลบเกลื่อนหลักฐานไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ ส่วนวิญญาณของมัน เดี๋ยวข้าจะสะกดอยู่ในเหล่าน้ำมันพาย เพื่อเพิ่มความขลังของอาคม
เช่นนั้นเราไม่ต้องฆ่าคนอยู่ร่ำไปหรือ
ใช่ แต่เมื่อไอ้ไต้โกงและเรือนั่นตกในมือของเอง วิญญาณเสริมอาคม มันก็คงไม่จำเป็นต่อไปอีกจริงหรือไม่
เมื่อข้าได้ทุกอย่างมาไว้ในกำมือ สิ่งใดก็ไม่มีความหมาย ไม่ว่าไออีผู้ใดมันมาขวางทางข้า มันก็อยู่ร่วมโลกกับข้าไม่ได้
ไอ้เสือเอาวะ
ไม่มีคำว่าแพ้แม้แต่ความรักยากเย็น เพียงใดจะไม่มีวัน เลิกราต้องเป็นของ